สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ มาพบกับผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกๆวันนะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ รถแต่ละรุ่นแต่ละสีนะครับ แต่ละโปรโมชั่นนะครับ ให้ลูกค้าเป็นประจำเลยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะพามาชมนะครับ ชุดแต่งเจ้า Vios คันนี้นะครับ นี่นะครับ หล่อมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง บี เอ็ม Sport นะครับเดี๋ยวผมจะพาไล่ตั้งแต่ให้ชมด้านหน้ารถด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ หล่อมากๆนะครับ คันจริงนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับ มาให้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ต บี เอ็ม Sport นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ นี่ นี่ครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ทรงชุดแต่งนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับ ก็จะมีสเกิร์ตติดมาด้วยนะครับ นี่ครับ สเกิร์ตนะครับ ตัว บี เอ็ม Sport ก็จะมีเส้นสายสีแดงนะครับ ตัวคิ้วกันศาสตร์เนี่ยนะครับ นี่หล่อๆเท่ๆครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มสีดำนะครับ เซรามิกนะครับ ตัวนี้ติดตั้งให้เลยนะครับ จากศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวชุดสเกิร์ตด้านหลังกันอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ชุดสเกิร์ตนะครับ นี่ครับ สปอยเลอร์ก่อนเลยนะครับ สปอยเลอร์เนี่ยก็จะเป็นทรงยกสูงขึ้นนะครับ มีไฟนะครับ ตัวด้านท้ายรถมาด้วยนะครับ สเกิร์ตหลังนะครับ นี่ลูกค้าที่ชื่นชอบชุดแต่งเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นทรงชุดแต่งสเกิร์ตท่อคู่นะครับ บี เอ็ม Sport นะครับ หล่อๆเท่ๆแบบแบบนี้เลยนะครับ หล่อมากๆนะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ สีเทาดำนะครับผม นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรอบๆคันนะครับ จะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ หล่อกันไปอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ โปรโมชั่นนะครับ เจ้า Vios คันนี้นะครับ แต่งจบครบเต็มให้ลูกค้าเลยนะครับ ดาวนะครับ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ได้ชุดแต่งตามนี้เลยนะครับ ชุดแต่ง บี เอ็ม Sport นะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ ฟิล์มเซรามิก คิ้วกันศาสตร์นะครับ หล่อๆเท่ๆแบบนี้กันไปเลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะโทรนะครับ มาสอบถามนะครับ กับผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ยังไงฝากลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปเนี่ย ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะครับ กับผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ ลูกค้าได้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่ครับ หล่อนะครับ Vios นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ลูกค้าที่ชื่นชอบ Vios เนี่ยก็พลาดไม่ได้นะครับ กับรถสีสันที่ดูสดแล้วก็สวยนะครับ พร้อมชุดแต่งนะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงกลับลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ